เพราะว่าถ้ายังไม่มาเดี๋ยวเผื่อพี่จะสอนอันนี้แล้วอัดเทปไว้ <laughs> เพราะพี่มีประชุมต่อ 2 ทุ่มอ่ะต่อเลยมาอีกตัวอย่างเดียวจบละ ตัวอย่างการคำนวณนะเรามาลองดูนะ รถคันหนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกเป็นระยะทาง5กิโลเมตรนะครับ จากนั้นเคลื่อนที่ไปทิศตะวันตกเป็นระยะทาง2กิโลเมตรจงหาระยะทางและการกระจัดของรถคันนี้ อันนี้ไม่ได้ยากเลยอันนี้ง่ายมากนะอันนี้ง่ายมาก เราวาดรูปก่อนนะรถพยาบาลเนาะ เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออก5กิโลเมตร แล้วยูเทิร์นกลับมาเนาะกลับมาอีก2กิโลเมตร เพราะนั้นระยะทางก็คือทั้งหมดที่เขาวิ่งอ่ะ5บวก2เป็น7นะครับ แต่ว่าการกระจัดอ่ะให้มองจากจุดเริ่มต้น ไปยังจุดสุดท้ายถูกป่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือตรงนี้จุดสุดท้ายคือตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือ7ลบออกไป2เพราะนั้นเหลือแค่5นะครับ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่พี่พูดผิดทั้งหมดมันคือ5ใช่ป่ะ แล้วลบออกไป2ก็เลยเหลือ3ครับ เพราะนั้นการกระจัดก็เหลือแค่3กิโลเมตรและการกระจัดต้องบอกทิศทางด้วยนะคือไปทางตะวันออกครับผม เห็นไหมคิดอย่างนี้นะคิดอย่างนี้
ครับ
ดูอีกตัวอย่างหนึ่งมาตัวอย่าง เอ๊ะแล้วรูปนี้มันคือตัวอย่างไหนวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่านนี้ก่อน ตัวอย่างนี้บอกว่า ถ้าวัตถุเคลื่อนที่จาก A ไป B ตามเส้นทาง S1 ก็คือรูปร่างนี้นะครับรูปร่างนี้นะ คล้ายๆหัวใจเนาะจาก A ไป B โดยเส้นทาง S1 นะครับ ได้ระยะทาง S1 แล้วก็การกระจัด S3 แน่นอนการกระจัดคือวิ่งจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายไม่ต้องอ้อมนะฮะเพราะฉะนั้นการกระจัด S3 ระยะทาง S1 ถูกต้อง ถ้าวัตถุเคลื่อนต้นจาก A ไป B ในระยะทางตามเส้นทาง S2 S2 เนี่ยเป็นสายในใช่ป่ะ S1 สายนอกสายนอกคืออ้อมสายในคือสั้นกว่าอย่างนี้S2 เนี่ย เป็นระยะทาง S2 แต่ว่าการกระจัดจะเท่ากันก็คือ S3 ก็คือการกระจัดวิ่งตรงๆนะครับ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่จาก A ไป B เป็นระยะทาง S3 นะฮะการกระจัดก็ S3 ด้วยโอเคเป็นเส้นเดียวกันถ้าวัตถุเคลื่อนที่จาก A ไป B ไประยะทาง S4 S4 คืออันล่างนี้จาก A ไป B เห็นไหม นะฮะแต่ว่าการกระจัดคือวิ่งจากต้นไปท้ายก็คือ S3 เหมือนเดิมนะครับ การกระจัดจึงมีค่าเท่ากับระยะทางเมื่อวัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงอ่ะถูกต้อง ก็คือไม่ต้องอ้อมใช่ป่ะถ้าวิ่งตรงๆเหมือนซูเปอร์แมนบินขึ้นฟ้าได้หรือว่าเรามีเฮลิคอปเตอร์บินจากบ้านเราไปโรงเรียนเนี่ย มันก็ไม่ต้องอ้อมมันก็วิ่งกันตรงๆนะฮะ ก็เรียกว่าการกระจัดเท่ากับระยะทางได้แล้วไงต่อข้อนี้ถามอะไร นะ ข้อนี้ไม่ได้ถามอะไร <laughs> ข้อนี้แค่เอารูปมาอธิบายเฉยๆนะครับทีนี้มันมีอันนึงคือรูปนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ารูปนี้คืออะไร กอไก่ขอไข่คอควายงองู อ๋อถ้าเกิดว่าพี่ถามว่าระยะทางจากกอไก่ไปงองูเป็นเท่าไหร่ครับผมตอบได้ไหมระยะทางจากกอไก่ไปงองูเป็นเท่าไหร่ อ่ะดูรูป เห็นรูปไหมอ่ะตอบได้ไหมฮะ
ครับ
ระยะทางจากกอไก่ไปงองูเป็นเท่าไหร่ครับ
11 เมตรครับ
11 เมตรก็คือ6บวก3ใช่ป่ะ บวก2 เท่ากับ11เก่งมากนะฮะแล้วการกระจัดนะครับอันนี้เรียกว่า
ครับ
S ก็ได้นะแล้วการกระจัดจากกอไก่ไปงองูเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้าเราลากเส้นเส้นหนึ่งการกระจัดจาก
อะไรนะ เมื่อกี้เสียขาดนะเมื่อกี้พูด
การกระจัดจากกอไก่ไปงองูเป็นเท่าไหร่ครับ
5ครับ
5ฮะรู้ได้ไงว่าเป็น5ครับ
ก็ ถ้านอกจากสูตรที่มีอยู่ข้างๆแล้วก็เอา6ลบด้วย2ที่อยู่ด้านบนก็จะเหลือ4 แล้วก็3
อือฮึ
4ด้านที่ยาวที่สุดลงเท่ากับ5
ยาเก่งมากเห็นไหม3 4 5นะครับก็คือเราลากเส้นเส้นหนึ่งตรงมาตรงๆใช่ป่ะอันนี้ก็คือ5นะครับหน่วยเป็นเมตรอะเนาะ ทีนี้ระยะทางเนี่ยอาจจะใช้สัญลักษณ์ S นะครับ ส่วนการกระจัดใช้สัญลักษณ์ S ที่มีหัวครับสังเกตหัวไหม แล้วก็มีลูกศรด้วย อันนี้แสดงถึงว่าปริมาณนี้เป็นเวกเตอร์ครับผมโอเคไหมโอเคไหม
ครับ
แสดงถึงว่าเป็นเวกเตอร์ในบางครั้งเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนเราจะ hip แค่ไหนนะบางโรงเรียนหรือว่าบางครั้งเขียนเวกเตอร์เป็นอย่างนี้ครับ <laughs> เป็นหมวกงอบฮะเป็นอย่างนี้ แล้วแต่นะครับแล้วแต่คือจะเป็นเวกเตอร์แบบ ตรงๆแล้วมีลูกศรหน่อยนึงหรือว่าจะเป็นหมวกงอบอย่างเงี้ยก็เป็นเวกเตอร์เหมือนกันเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้เวกเตอร์เหมือนกัน โอเค เท่านั้น นะครับ